เอาละครับ ไปดูพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหลักๆเช้าวันนี้กันสักนิดไหมครับ
ใช่ค่ะอาจจะบอกเล่าเรื่องราวต่อกับเรื่องเมื่อสักครู่นี้ได้หรือเปล่าลองดูกันสักนิดหนึ่ง
เชื่อว่าต่อได้ เชื่อว่าต่อได้เมื่อสักครู่เราบอกแล้วไง
<laughs> ต่อติด
ลุงป้อมภาษากายของลุงป้อมเมื่อวานตามคลิปเมื่อสักครู่ มันบอกว่า คล้ายกับจะไม่เอาผู้กองธรรมนัสละ หักกันตรงๆเลย
ถ้าตีความแบบนั้นก็ได้
ใช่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 เอาละครับไปดูพาดหัวข่าวไทยรัฐก่อนไทยรัฐ
มาดูพาดหัว อันนี้อาจจะชัดกว่าด้วยนะถ้าไปดูกันที่ไทยรัฐก่อนนะคะไทยรัฐเลยนะคะบอกเลยนะคะให้กกบหฮือไข่ก๊อกตู่แก้เกมโละธรรมนัส
ไทยรัฐไทยรัฐ ให้กรรมการบริหารฮือไขก๊อก โตแก้เกมโละธรรมนัส
อันนี้ชัดนะ
ไปดูมติชนครับมติชน
มติชนนะคะก็บอกเลยกกบหแห่ออกธรรมนัสพ้นเลขาพปชรร้างไพ่วันนี้ทิศทางเดียวกันค่ะ
ไปดูไทยโพสต์ครับ
ในขณะที่ไทยโพสต์บอกเลยนะคะไม่อธิบายเยอะ3ปจ่อเขี่ยธรรมนัสหรือเอาจ่อออกก็ได้นะ3ปเขี่ยธรรมนัสก็ได้แต่รอพิธีกรรม
จอดป้ายที่เดลินิว
ใช่ค่ะอ้างชื่อทำโพสสพ่นพิษจ่อเชือดธรรมนัสพ้นเลขา
ชัดไหมครับชัดไหมครับ
ทิศทางเดียวกัน ทิศทางเดียวกันใครทำโพ
ชัดไหมครับ ชัดไหมครับเอากันอย่างนี้ เมื่อสักครู่เราเรียงเหตุการณ์เมื่อวานก็แล้วกัน
ค่ะ
เหตุการณ์ที่หนึ่ง
ค่ะ
ลุงป้อมตอบคำถามเรื่องทำโพลเช็คเรตติ้งสส ตอบอย่างไรภาษากายเป็นอย่างไรบอกเล่าเรื่องเราอย่างไรก็ตามคลิปเมื่อสักครู่
ค่ะ
เหตุการณ์ที่สองหลังประชุมครม.ลุงตู่เรียกแกนนำพปชรสายของลุงตู่เอง สายของลุงตู่นะ
ค่ะ
จะสายของลุงตู่หรือไม่ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าในทีนี้
อยู่ข้างลุงตู่
ยืนอยู่ข้างๆตัวลุงตู่
อาจจะเอาเป็นว่าชั่วโมงนี้อยู่ข้างลุงตู่แล้วกันเอาง่ายๆชั่วโมงนี้
นักการเมืองเขาต้องดูเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ใช่เพราะชั่วโมงก่อนหน้าอาจจะไปจับคู่ดูดีกับอีกคนนึงมันไม่ใช่แล้ววันเวลามันเปลี่ยนได้
เราพูดเฉพาะชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้
ชั่วโมงเมื่อวานนี้ค่ะตอนที่เขาเรียกค่ะ
ชั่วโมงนี้ ก็คือกลุ่มที่แตะมือที่ยืนอยู่ข้างๆลุงตู่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับผู้กองธรรมนัสเอากันชัดๆถูกไหมครับ
แน่นอน ใช่ค่ะ
ประกอบด้วยใครบ้างประกอบด้วยสามมิตรเมื่อพูดถึงสามมิตรประกอบด้วยสุริยะสมศักดิ์
ใช่ค่ะ คุณสมศักดิ์แล้วก็คุณอนุชานาคาสาย
อนุชา กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มสันติพร้อมพัฒน์
ค่ะ
กลุ่มที่สามก็คือชัยวุฒิ
สุชาติ คุณชัยวัฒนาคมานุสรณ์
สุชาติก็ได้ เอาใครก่อนก็ได้
ได้
ใคร
ชัยวุฒิ <laughs> ขอโทษค่ะชัยวุฒิแล้วกัน
ชัยวุฒิธนากมานุสรณ์ถัดไปก็คือ
สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน
สุชาติชมกลิ่น ดังนี้เป็นต้น ที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดเนี่ย ก็คือแกนนำพปชร นาทีนี้ชั่วโมงนี้ ก็คือสายที่ยืนอยู่ข้างๆตัวลุงตู่
ค่ะ
ลุงตู่เรียกบุคคลเหล่านี้ไปนั่งหารือลับเกือบชั่วโมงเลยนะ
ใช่แล้ว
แหล่งข่าวกระซิบมาแหล่งข่าวบอกว่าประเด็นเดียวเลยจริงๆหารือสถานการณ์ทางการเมืองภายในพรรคพลังประชารัฐ
อืม หรือเอา
ศึกคนกันเอง
หรือเอาง่ายๆไหม
ศึกสายเลือด
หรือบางคนบอกเอาง่ายๆคำเดียวเลยหารือเรื่องปลดธรรมนัส
มันไม่ไหวแล้วไง ค
มันืไม่จบไม่สิ้นเขาบอกว่าไม่จบไม่สิ้นสักที
อ แหล่งข่าวบอกว่า ลุงตู่เปิดรอบการหารือลับด้วยคำพูดสั้นๆเฮ้ยมันไม่จบ
เล่นไม่เลิกอืม
เฮ้ยมันไม่จบ
อืม
เล่นไม่เลิก
อืม
เอาไงวะ ปลดเลยพี่ปลดเลยท่าน
ใครบอกคำนี้
ปลดเลยท่านนายก
เดี๋ยวคำนี้ใครบอกเขาคิดกันในใจทั้งนั้นใครบอก
หมาแก่บอก ไม่ต้องห่วง
เออ
นาทีนั้น ลุงตู่เปิดรอบแล้วนี่
อืม
ไม่เนียนตามได้ไงอ่ะ
อืม
ทุกคน
สมประสงค์ทุกคนในวงนั้น
ก็ทุกคนสามัคคีกันถล่มลุงผู้กองธรรมนัส
สมประสงค์ไงอืม
ก็ ในเมื่อ ลุงตู่เปิดรอบแล้วไม่เนียนตามทำไมได้อย่างไรล่ะ
อืมจัดไปเลยอย่าให้เสียเวลาอืม
ถูกไหมฮะ โอเค เอาละครับ ช็อตแรก ลุงป้อมให้สัมภาษณ์ช็อตที่สองลุงตู่เรียกแกนนำพปชรสายลุงตู่
ถกลับ
ไปหารือลับๆหลังครม.ก็ที่ทำเนียบนั่นแหละ
ใช่ค่ะตึกไทยคู่ฟ้านั่นแหละ
พอตกเย็นๆ
อืม
สัก 4-5 โมงเย็นใช่ไหม
5 โมงเย็น5 โมงเย็น
5 โมงเย็น5 โมงเย็น
มีคนบอกมาประมาณ5 โมงเย็นอืม
5 โมงเย็นแกนนำพปชรสายข้างลุงตู่
ค่ะ
ทั้งกลุ่มเลย
ค่ะ
ก็อพยพไปที่บ้านป่ารอยต่อ
พร้อมกับไปเจอสามปอครบทีม
ที่บ้านป่ารอยต่อคนที่รออยู่ก็คือสามพี่น้องสามปออยู่กันครบหน้า
อืม
คุยกันทีเดียว
ค่ะจบไง
คุยกันทีเดียวคุยกันทีเดียว
ม้วนเดียว อืม
แกนนำพปชรสายยืนอยู่ข้างลุงตู่ในที่นี้ กับสามปอมีบทสรุป ต้องล้าง กวนของผู้กองธรรมนัส
อืม
จะเริ่มจากเมื่อไม่ออกใช่ไหม ปลดออกจากรัฐมนตรี
แล้วยังอยู่
โดยวิถีมันต้องออกจากตำแหน่งในพรรคด้วยไม่ออกใช่ไหม
เอาไม่ออกไงยัง
ไม่ออกใช่ไหม reset มันเลย
เออก็มี
ล้างกระดานมันซะเลยเอาแค่นี้
ง่าย
เอากันอย่างนี้สะกิดให้กรรมการบริหาร
ๆอืม
ยื่นใบลาออกสักกึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ายื่นใบลาออกสักกึ่งหนึ่ง กรรมการบริหารจะสิ้นสภาพทันที
ถูกต้องก็ต้องเลือกใหม่อ่ะ
ก็ต้องประชุมใหญ่เพื่อที่จะเลือกกันใหม่จะใช้ช็อตที่เลือกกันใหม่นี่แหละล้างสายของธรรมนัสให้หมด
ใช่ อืมก็ไปเคลียร์กันให้ถ้าไม่ถึงกึ่งหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวลุงป้อมจะจัดการให้อืม
ไม่ โอเค
อืม
ก็ถ้ารวมเสียงถ้ายังไม่ถึงกึ่ง
อืม
ขาดเหลือเท่าไหร่ไม่พอใช่ไหม
เดี๋ยวลุงป้อมสะกิดเอง
ลุงป้อมพูดต่อหน้าทุกคนเมื่อวานตอน 5 โมงเย็นว่าเดี๋ยวผมจะจัดการเองผมจะสะกิดเอง
ใช่ เดี๋ยวสะกิดเอง
เพื่อให้ครบกึ่งหนึ่ง
ให้ตัวแทนไปสะกิดแล้วไม่ครบใช่ไหมเดี๋ยวจัดการเองอืม
ทีนี้เอาละครับในวงสนทนาตอน 5 โมงเย็นเมื่อวานเนี่ย เวลาพูดถึงก๊วนของธรรมนัสไม่ใช่แค่ ธรรมนัสไม่ใช่แค่อาจารย์แหม่มไม่ใช่แค่ไผ่ ลิกเท่านั้นนะ
มันมี list อีกหลายนะสสต่างจังหวัดบางจังหวัดด้วยนั่นแหละอีกพอสมควร
นั่นก็เป็นตัวประกอบฉาก
แต่เขามี list หมด
แต่นั่นเป็นตัวประกอบฉากเอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้
ค่ะ
ไปดูกันสักนิดสิครับ
อ่ะไปดูกัน
เดี๋ยว
เอาตรงไหน
เอากันอย่างนี้ดีกว่าเอากันอย่างนี้ดีกว่า ก็สะกิดกันคือเขาก็เตรียมกันนะว่าวันนี้ จะเป็นวันดีเดย์ จะเป็นวันคิกออฟ
ส่งใบลาออก
ส่งใบลาออก
ใช่ของกรรมการบริหารพรรคให้ได้กึ่งหนึ่ง